ไป กลับคืน บ่ต้องแล่นนำ
เอาไปเลย
ไป กลับบ้าน
เอาครับ เอาไปเลย
บ่ มันสิแล่นนำ เดี๋ยวรถสิชนมัน ไปแม่ ไป ไปกลับเฮือนไป ไป เดี๋ยวป้าไปส่งมันก่อน เดี๋ยวมันสิแล่นนำก้นป้า มา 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 เออ เอามันมา เอามันมา มา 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 เฮือนอยู่ไส ไป ไปนี่ มา เออ ไป บ่ต้องนำมานะ บ่ต้องนำมานะ มา โอ้ย ป้าเอาไปคืนกันมึง <laughs> เอาไปคืนกัน หมาแล่นนำก้น หมาผู้ใดล่ะ <laughs> หมาเจ้าบ่ หมาแล่นนำก้นไผ
แล่นนำก้นนี่นะ
หมาไผ บ่
นั่นแหละ
เออ
หนูเห็นหมาแล้วอยากจะไปพู้น
ตัวผู้ ฮะ เดี๋ยว มันสิแล่นนำก้นข่อย ย่านรถชนแหม
วางบังมัน
จับมันไว้ให้แน่ จับมันไว้ให้แน่ เออ เออ ให้ยาย ยายเก็บไว้ เอา ยายถือไว้ก่อน